ใช้เด็กๆไปใช้เบิดเลย
ไปแต่เช้าพุ่นนะ
โอ้
จักไปไส ไปเฮือนเช้าอันนั้นบ่โซลาบ่
ฝน ฝนฝนตกเนาะ
อืม
ติดกระเบื้องฝนตกเฮ็ดหยังบ่ได้
โอ้ยสามมันก็บ่แห้งนี่เถื่อ
โอ้
คือต้องเรื่องคนอื่นพุ่น
พี่น้อง ผู้ดีงามพอเอ้ยงามเนาะ
มันบ่เปลือง
โอ้ สีนี่แหละเราเลือกกับแม่บิ่งไงงามหลาย
อืม
จนบ่เห็นฮอดร่องเนาะเราเห็นคักอะไร
แผ่นใหญ่ๆเนาะ
ป๊าดพี่น้องเอ้ย
โอ้
น้ำท่วมเบิดแล้วเนาะ พี่น้องเอ้ยเนาะ พี่ น้ำท่วมคือเก่าพี่น้องเอ้ย น้ำท่วมบนสร้างอยู่บนสร้างนอนผู้สูงพี่น้องเอ้ย อ๋อโธ่ อันนี้คุมห้องน้ำเฮาพี่น้องเอ้ย ลุมห้องน้ำห้องใน กลายเป็นหนองปลาเลยพี่น้องเอ้ย ทักทายสบายดีสบายดีพี่น้องสุขุสุคนเด้อพี่น้องเด้อเนาะพบพ่อ บ่าวพามีอีกแล้วพี่น้องเอ้ย ตอนนี้เฮาไปหาผู้สร้างเนาะพี่น้องเนาะไปพุ่นแหละเฮือนตู้ค้ำพุ่นแหละพี่น้องเอ้ย เอาในอยู่แนวกินในกระตารถ ไปให้ผู้สร้างก่อนพี่น้องเอ้ย ฝนตกกะแข้งน้ำแกงกะลอยคือเก่าเด้อพี่น้อง เพราะว่าเฮาต้องดูแลเพิ่นเนาะ อันนี้แม่นถนนหนทางเฮาไปพี่น้องเอ้ย อ้าโธ่ อ๋อน้ำไหลอีหลีพี่น้องเอ้ยพุ น้ำท่วมทุ่งท่วมท่าเลยเนาะ ฝนตกคือเก่าพี่น้องเอ้ยเนาะ จังใดก็ฝากไว้กำลังใจบ่าวพามีเนี่ยเด้อพี่น้อง ที่แรกว่าสิบ่ไปพี่น้องเนาะญาติผู้สร้างเพิ่นบ่มีแนวกิน บ่าวพามีซื้อสิ้นหมูมาให้เพิ่นเนาะ ไปตลาดพุ่นแหละพี่น้องเอ้ย น้องเนาะฮอดเรียบร้อยบาทนี่ตัดภาพมาพี่น้องเอ้ยอันนี้ธงยางอันกระเป๋าบ่พมี <laughs> กระเป๋าเครื่องของพี่น้องเอ้ยโดยคันจ้องปิ้วพี่น้องเอ้ยอ่ะซื้อแนวซื้อชิ้นหมูมาให้พ่อสร้างพี่น้องเนาะโลหนึ่งนี่แหละบ่ซื้อผัดรับบ่มีแนวกินพี่น้องเอ้ยมาคือเก่าเด้อเนาะจังใดกะอ๋อฝนตกหนักพี่น้องเอ้ยท่วมเบิดเฮือนซานไม่ตุคำฝนเปียกเปียกเบิดเลยพี่น้องเอ้ยอ่าเปียกเบิดเนาะ <laughs> โดยสบายดีเด้อพ่อเด้อโดยซื้อสิ้นหมูมาให้โลหนึ่งโดย
ใจขอบใจ
ว้าพ่อคำสบายดีเด้อพ่อเด้อ
สบายเลยลูก
โดยฝนแห้งอหลีพ่อเอ้ย
โอ้ ยเรื่องที่ทุกข์เขา
โดย
จะขึ้นนี่คน
ฮะ
จะขึ้นนี่คนพ้นมา
แข่งแข่งคนมาเลยเฮานะพ่อติดกะโลแล้วจังหน่อยสิแข่งคนไปซื้อยาแนวให้
พ้น เออซื้อลูกวิทย์มาเลยเด้อเด้อก็ยองก็มันพับเลย
มีแต่จะจดในเฮาแล้วพ่อเอ้ยเฮาสิซื้อมาบัดเดียวเลยเด้อืมติดกะโลกระเบื้องแล้วพี่น้องเอ้ยเฮือนซานตุคำใช้เด็กๆไปใช้เบิดเลย
ไปแต่เช้าคนนะ
โอ้
ไปใส่ไปเพื่อนเช้าอันนั้นหมอสุราบ่
ฝน ฝนฝนตกเนาะ
อืม
ติดกระเบื้องฝนตกเฮ็ดหยังบ่ได้
โอ้ยสามมันก็บ่แห้งนี่เถื่อ
โอ้
คือยุ่งเรื่องเขาลืมหมด
พี่น้องเอ้ยพอไว้เนาะพออันหน้าหกสิบคูณหกสิบพี่น้องเอ้ย
อืม
งามอยู่เด้เนาะเพื่อดินทรายนี่ก็ลายสั้นเติบพี่น้องเอ้ยแรกบ่สิบ่มาแหละยันบ่สร้างบ่มีแนวกิน
ผู้ที่มาลองสนุก
ผู้ดีงามพอเอ้ย
เนาะ
งามเนาะ
มันบ่เฟือง
โอ้สีนี่แหละเฮาเลือกกับแม่บิ้งนี่งามหลาย
อืม
จนบ่เห็นฮอดร่องเนาะเราเห็นคักอะไร โอ้ หลักการเราเฮ็ดแบบซี้พี่น้องเอ้ย เพื่อให้มันแน่นเนาะพ่อเนาะ
อืม
เพื่อให้มันแน่นคักเนาะ
อืม
คนอยู่เฮือนเฮาแห้งๆพ่อเอ้ย
โอ้ยขึ้นไปอะไรนี่
ว่าแพ้หู้เด้ว่าได้น้ำสามแท่งว่ะ <laughs>
อืม ไม่ได้ซื้อกันเถอะ
แม่นน่ะ จากอาอึดน้ำนี่ได้หดสามแท่งพี่น้อง คนแห้งอีหลี โอ้โธ่ โอ้
ได้แท่งใหญ่ๆเนาะ
ป้าพี่น้องเอ้ย
โอ้
น้ำท่วมเบิดแล้วเนาะ เพราะว่าหลายท่านคือบ่ขุดห้องบ่พะมีเอ้ยเพิ่นว่าขุดบ่ได้เด้อพี่น้องเด้อเพราะว่าทางนี้มันลุบแต่ทางป่าพุ่นแหละมันโนนพี่น้องเอ้ยโอ้ ก็จะระบายน้ำไปพุ่นแหละพี่น้องเอ้ยทางหน้าพุ่นแหละเนาะ ทางนี้ก็แม่นน้ำขังเลยเพราะว่าทางเฮือนแม่บิ่งพุ่นน่ะมันสูงพี่น้องเอ้ยเฮือนตุคำแล้วมันต่ำแน่ แต่ถ้าว่าคันเฮา อ่าคูณเฮาหยังมันก็จะได้อยู่พี่น้องเอ้ย นี่ น้ำท่วมเบิดที่เบิดแดนพี่น้องเอ้ยน้ำไหลผู้ทางเฮือนแม่บ่พอมีผู้บัดสูงพี่น้องเอ้ยมาพี่ว่ามันต่ำเนาะ พี่น้องเอ้ยเนาะ พี่ น้ำท่วมคือเก่าพี่น้องเอ้ย น้ำท่วมบนสร้างอยู่บนสร้างนอนผู้ เปียกเบิดเลยพี่น้องเอ้ย เปียกเปียเนาะเพราะว่า ฝนตกพายุพายุบ่ลอยพี่น้องเอ้ย ซื้อพายุกาเป็นตาอยากซื้อกะทิใส่ให้เนาะ อ้าโธ่ เพราะว่าน้ำเนี่ยมันมาลายเดียวพี่น้องเอ้ยมันมาป่องเดียว พอทางป่าผมมันสูงเนาะบัดทางเฮือนแม่บิ่งนี่ก็ สูงพี่น้องเอ้ย อ๋อโธ่ อันนี้คุมห้องน้ำเฮาพี่น้องเอ้ย ลุมห้องน้ำห้องใน กลายเป็นหนองปลาเลยพี่น้องเอ้ย น้ำท่วมเบิดเลยเนาะ น้ำมันมาป่องเดียวพี่น้องเอ้ยมาทางเฮือนแม่บิ่งพี่แหละมาสายเดียว คันสิเฮาเฮาสิเอาไปป่าก็บ่ได้พี่น้องเอ้ยเพราะว่ามันสูงทางป่าพี่เนาะ วันนี้ทางเฮือนมีตู้คำผัด มันต่ำพี่น้องเอ้ยทางบนทอหั่นเนาะ ก็เลยว่าเป็นทะเลหลวงพี่น้องเอ้ย นอกจากว่าเฮาเทรอบเฮือนพี่น้องเอ้ยเทขึ้นสูงแล้วก็เฮาจะเฮ็ดทางไปทางนี้เนาะทางน้ำมันก็จะบ่อันนั้นดอกบ่พะมีว่าคือว่าแล้วดินมันก็ต่ำสูงแน่พี่น้องเอ้ยมาไผมาบ่เห็นนี่พี่น้องเอ้ยตกนี่เด้เนาะย่านน่ะผู้มาใหม่ <laughs> มื้อนี้แม่ตู้คำบ่ได้มาพี่น้องเอ้ยปะพะมีบ่ให้เพิ่นมาเนาะเพราะว่าฝนตกแฮงมาแล้วก็เก็บกระสอบไว้สร้างของแท้พี่น้องเอ้ยขนาดบ่ทันทาสีเนาะก็ยังเหลือมามาบแล้วงามแน่นคักเนาะพ่อเนาะ
อืม
โอ้หลักการของสร้างพี่น้องเอ้ย
มาให้บ้านเดียว
สาบบ่สาบบ่ได้เนาะพ่อเนาะ
โอ้ยยากยากมันจะไป
แม่น
แล่นออกแล่นเข้าเนี่ยฝนตกเลยอยู่
แม่นแหละ
มันก็บ่แห้งจักเทื่อให้บ่คือนี่มันเลิกพุ่น
<laughs> โดย
คืออยู่นอนเนาะเลยอะไรเฮ็ดมาก่อนบ่ได้เอาเลย
โอ้อันนี้หาแม่นปูนกับอันนั้นบ่อันนี้ฮะพ่อ
เอาไปใส่
โอ้
คันคโลแยงต้องปูปลาเป้าแยงหมด
มันสิโค้งแม่นบ่
เอาแม่นมันมันถ้าปูปูเปียกมันร้อง
โดยเอาอันอีทรายกับปูนรองพื้นก่อนแล้วจังผสมปูน
ไผ่ รถไฟวะ
ใส่กะโหลพี่น้องเอ้ย
ยังพอ
รถไฟวะ
ใช่
ไฟเอามันมันสิ
โอ้
มันถ้าว่ามันเขา
เดี๋ยว หมอมันเข้าไปมันฝากคนเขาไฟมันออกมา
กับไฟกับน้ำมันให้ซื้อมาบ่
อืม เออน้ำมันจักรซื้ออยู่แล้ว
โอ้โดยพ่อน้ำมันเอ็ดซังแล้ววะ
แม่นเขาจะถือไม่ยากครับเอาเงินป้าเนี่ยกีฬาเขามาอันนี้ไปซื้อขาย
โอเคเพิ่นเข้ามาแล้วบ่เอื้อล่ะมื้อนี้ฮะ
มัน มันต้องมาแล้วแรงจะไปได้ดิ
ปาเนาะมาแต่เช้าอีหลีแสดงว่าเจ้าเสี่ยวมาก่อนแต่พอแล้วโทรถามเอื้อล่ะไปไสวะไปหาอันสร้างอะไรออกมานอกพี่เพิ่นว่า งามงามพี่น้องเอ้ยสีกระเบื้อง มีแต่ว่าอ่าพอว่าอัน ยาแนวหาธงเนาะพ่อเนาะ
อ่า
แล้วก็ลูกบิดลายก้อนบานพับ
เออ
มีแต่ว่าให้พ่อจดให้ลูกนะรายละเอียดแหละสิไปซื้อบ่อนเดียวเลย
เออ ถ้าฝนตกมันทำไปก็ได้เราตู้มันพับก็ได้ก่อน มันอยู่กัน ยืนไปก็ได้
อื่นไปก็ได้เนาะ
เดี๋ยวมันฝนตกยากจ้ะ มันเพียงฝนตก
คือว่าร่องนี้น้อยอหลีเนาะพ่อเนาะ
เออ
คักอหลีพี่น้องเอ้ย
เอาคง มันโคโรนาตัดเขาจะเห็นนะลองน้อยนะ
โอ้
ตรงนี้ยังเรียนออกเดินไป
เพื่อนได้สากได้ระดับและแทบจะบ่ได้ตัดกะโลเลยเนาะ
ตัดมัน เนี่ย ถ้ามันตัดชื่อกันหมดสิบสิบหกเส้น
โอ้
ว่าสารท่านนี้ตัดเราก็ตัด
โดย งามงามงามหลายพี่น้องเอ้ย มื้อนี้น้องลาตีเพิ่นมาสวยแน่พี่น้องเอ้ยเพราะว่าเพิ่นไปหาหน่อไม้ สร้างก็ อ่าได้กินข้าวเที่ยงพุ่นแหละน้องลาตีมาพุ่นแหละพี่น้องเอ้ย พี่น้ำมันอาบลงมาพี่เลยเนาะ อ้าโธ่ ซื้อท่อใส่บ่หรือว่าจั่งใดเนาะพี่น้องเนาะสิถามแม่บิ่งก่อน ว่าหากแถวนี้เพิ่นก็บ่ทันใช้ท่อดอกพี่น้องเอ้ยมีแต่ลักเสาไฟฟ้ามาก่อนเนาะ เพราะว่าน้ำมันไหลมาที่พุ่นกับมันคากำแพงเพิ่นแน่พี่น้องเอ้ยแล้วก็ ดินหันมันลุบน้อยนึงแล้วก็เลยน้ำมานะทั้งที่เพิ่นโนน คนก็แห้งแห้งพี่น้องเอ้ย พี่น้ำของของเพิ่นก็คือกันได้พี่น้องเอ้ยบ่แม่นแต่ของแม่ตุคำเลยเนาะ อันนี้ของอันทางหน้าบ่าวพามีนี่ อ่าแม่ป้าเนาะของลูกแม่ป้าใกล้เฮือนบ่าวพามีแหละพี่น้องเอ้ยนี่ของเพิ่นก็คือกัน ถ้าว่าเพิ่นมีกำแพงแบบนี้แล้วบ่เป็นหยังพี่น้องเอ้ยมันก็ไหลออกมาบนเดียวเนาะ นี่ของเราก็ นี่ของเราก็น้ำแต่เทิงพุ่นไหลมา แต่ว่าเพิ่นนี่เฮ็ดแอวสูงแน่หนึ่งสองพอดีสาม สามก้อนพี่น้องเอ้ย ดินไก่ของแม่ตุคำเนาะ และฝนตกก็มาคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อเนาะบ่ได้นอนอยู่เฮือนบ่พอมีก็ได้ นอนอย่าผู้สร้างบ่มีแนวกิน พูดว่าฝนตกได้ตกดี ตัวนี้แม่นแล้วแล้วพี่น้องไอ้ห้องนี้เนาะ ว้าเพิ่นสาบงามหลาย โอ้ เพราะว่าฝนตกมันก็จะสาบทางนอกบ่ได้พี่น้องเอ้ย ผสมแล้วคักเนาะพ่อ
เอาเครื่องปั่นเอา
โอ้
มีเครื่องปั่นเครื่องปั่น
มีเครื่องปั่น โอ้คักคักคัก
ปั่นก็ครับ โอนผสมมัน บ่ได้เฮ็ดได้หรอกซ่า
แล้วคักกะลี
มันกินแซ่บเนาะ
<laughs> คือโกโก้เนาะพอดีแหละไปผสมกับตัวนั้นแหละมันอยู่กันเลยแม่นบ่
เอามันต้องใส่กับ
เอ
ปูนขี้ซ่า
อ
มันไม่ดีเนาะ
เพราะว่าช่วงนี้ก็สิติดจักรตลอดเนาะเพราะว่า
แม่น ตัดเสียกระดูกเลย
โดย
เสร็จเสร็จเสร็จตัดเสร็จกระดูกแล้วก็ปั้นปูน
อืมขอเฮาดังไฟ ถ่านหายังอยู่เนาะพ่อเนาะยังสามสอบบ่
ยังยัง ยังเออ
อืมสามสอบปลาย
สามสอง
ถ้าว่าบ่มีอัน บ่ทันมุงนี่แฮงพอแห้งพี่น้องเอ้ยเพราะว่าฝนตกหนัก ด้านหน้านี่แม่นเพิ่นสาบแล้ว ยังห้องน้ำห้องในพี่แหละพี่น้องเอ้ย อันนี้แม่นห้องน้ำเนาะ เดี๋ยวสิสั่งมาพร้อมกันเลยพี่น้องเอ้ยทางอัน ชักโครกอีหยังต่างๆนั่นแหละเนาะเพราะว่ามื้อแลงบ่าวพอมีสิโทรหาแม่กับพ่อ มื้อใดก็สิเมือบ้านนะพ่อ
ที่สาม
วันที่สามโอ้อันนี้วันที่หยังแหละมื้อนี้ยี่สิบเก้าแหละเนาะ
เก้าเก้า เออ
ยับหม้อเจ้าจั่นแหละเมื่อช่วงเฮือบ่พ่อ
เออ
อืม เมื่อบุญส่งเฮือพี่น้องเอ้ย แล้วเพิ่นจังเร่งใส่ ประตูหน้าต่างเนาะ
ก็เลยเก็บของ
แม่นบ่ได้เก็บของไว้พี่น้องเอ้ย ฝนตกนี่แนมบ่เห็นหยังเลย ฝนตกฟ้าแจ้งนี่นานเซาขนาดใด
มืดมือนะ
เบิดมื้อเลยฝนตกนี่
อยากไว้หัวฟ้าเข้ามา
โอ้
มันล่ม
ว่าและลมแฮงเนาะ
อืม
โดย เอามีแต่ไปอะนะก่อนพ่อเอ้ยคือเว้าหั่นแหละ โดย ไปพี่น้องเอ้ยก็สิประมาณนี้แหละเนาะมามื้อนี้ก็ได้โดยขอบบุญขอบคุณหลายๆเด้อเนาะพ่อกับแม่แม่บิ่งพ่อเพชรอยู่มินิโซต้าพุ่นแหละพี่น้องเอ้ย ที่ให้ลูกชายผู้นี้เป็นสะพานบุญให้เนาะมาเบิ่งเวียกงานนำสร้าง เดี๋ยวสิไปหาเบิ่งบ้านพับไร่ก้อนก่อนพี่น้องเอ้ยมาให้พ่อสร้างเพิ่น ฝนตกกะแข่งน้ำออกแกงกะลอยคือเก่าพี่น้องเอ้ยเนาะ โดยขอบคุญขอบคุณ เอฟ ซี สุหม่องสุบอนเด้อพี่น้องเด้อเนาะที่อยู่ใกล้หรือไกลก็ฝากเป็นกำลังใจให้บ่าวพามีแน่ เบิ่งคลิปแล้วก็เบิ่งโฆษณาให้นำพี่น้องเอ้ย ถ้าว่าแม่ๆ เอฟ ซี ข้ามโฆษณากะ บ่าวพามีกะ แฮงวิวหน่อยพี่น้องเอ้ย วิวหลักหมื่นนี่ก็ยากแหละพี่น้องเอ้ยเอาถือว่าขอให้บุญกุศลได้สร้างได้เฮ็ดเป็นสะพานบุญกะให้บุญกุศลนี่เนาะ ขอให้แม่บิ่งพ่อเพชรแล้วก็ เอฟ ซี ของบ่าวพามีสุขุสุคน พบพ้อแต่สิ่งดีๆเนาะโดยไปสำหรับคลิปนี้พี่น้องสบายดีสบายดี